มีอะไรคุย ตอนนี้ว่าง
มีคำถามนะครับ กับหลวงพ่อที่เคารพ ข้าพเจ้าขอความเมตตาของหลวงพ่อได้โปรดชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ เวลาที่พระเมตตามาสอนในฝันจะทำอย่างไร ให้เวลาตื่นขึ้นมาจริงๆ เรายังสามารถจำสิ่งที่พระสอน พระท่านสอนได้เจ้าคะ
เออไม่อยากอย่าตื่น ถ้าไม่ตื่นจะไม่ลืมเลย ตัวจิตเรามันไม่ลืมหรอก เหมือนเรื่องของพระที่ท่าน ขึ้นไปพระนิพพาน
ที่เชียงใหม่
เออที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง ที่พระที่อยู่เชียงใหม่เจ็ดองค์นะ ท่านใช้วิชามโนยิทธินี่แหละ ฝึกตามที่หลวงพ่อสอนเราทุกคนเนี่ย ก็ไม่ได้มีสภาพจิตที่เห็นแจ่มใสชัดเจนนักหรอกแต่ว่าพอมีความรู้สึกอ่ะ ท่านก็ขึ้นไปกราบพระบนนิพพานเป็นประจำ วันทุกวัน แต่เวลากลับลงมาแล้วก็นึกไม่ออกว่าพระสอนอะไรบ้าง แต่มันมีอยู่วันหนึ่งพระเหล่านี้พอลงมา จากนิพพานแล้วก็ ก็คลายสมาธิปกติ แต่เวลาเจอเรื่องราวกระทบมันแตกต่างกับเมื่อตอนวันก่อนๆวันก่อนๆเวลากระทบแล้วมันมีคิดหาเหตุหาผลหาโน่นหานี่คอยเขาเรียกว่าคอยทำให้ใจมัน คลี่คลายกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใช่ไหม แต่วันนั้นเนี่ย เหมือนกันเลยโดนกระทบด้วยวาจาไม่ดี แต่ใจท่านไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ต้องคิดหาความจริงอะไรหักล้างไม่ต้องหาเหตุหาผลอะไรมาทำให้ใจมันสงบมันเฉยๆเองอ่ะมันสงบเองอ่ะ แล้วก็แปลกว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นปรากฏว่าท่านจบกิจเป็นอรหันต์มาแล้ว เออ เนี่ยความเป็นพระอรหันต์ดีอย่างนี้ก็ว่า จิตที่จะต้องคิดแก้อารมณ์ตัวเองไม่มี ไม่ต้องตั้งท่าคิดไม่ต้องพิจารณาเพื่อคิดหักล้างสิ่งที่กระทบไม่มีไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำถ้าทำก็ไม่จบกิจ ทำก็กลัวมันจะเกิดแล้วก็ต้องตั้งทั้งตั้งท่าเลี้ยงสมาธิไว้อย่างนี้ยังไม่จบ คนจบ จริงๆเขาไม่ต้องตั้งท่าอะไรหรอก ปล่อยได้เลยมาแบบไหนก็มาเหอะ จิตไม่ต้องคิดอะไรก่อนเรื่องที่เกิดเลย สมาธิไม่ต้องใช้ ปัญญาคุมจิตเป็นปกติ ถ้าเวลาปกติท่านคิดนะ พิจารณาร่างกาย ไม่ได้เสื่อมจากลมหายใจเข้าออก แต่ยามกระทบกลับไม่คิดอะไรเลย แปลกไหม ตรงกันข้ามกับพวกเรานะ ยามไม่กระทบไม่คิดอะไรเลย ยามโดนกระทบเนี่ยคิดเป็นตุเป็นตะเลยว่างั้น แต่พระอรหันต์ตรงกันข้ามว่ะ ยามไม่มีอะไรกระทบท่านคิดเป็นตุเป็นตะ คิดไม่เลิกพิจารณาของท่านอยู่ตลอด แต่ยามโดนกระทบกลับไม่คิดอะไรเลย เป็นอย่างนั้น แปลกดีเหมือนกัน
เหมือนใช้งานได้ทันทีเลย
จะว่าใช้งานได้ทันทีหรือเปล่า มันก็ใช้ศัพท์แบบนี้ก็ไม่ตรงว่ะ เพียงแต่ว่า จิตมันอยู่ในสภาพอยู่เหนือแล้วอ่ะ อยู่เหนือที่ต้องใช้เหตุใช้ผลเพื่อเพื่อการชำระให้ให้สิ่งที่กระทบมันหายไป มันไม่ต้องใช้แล้ว
อ๋อไม่ชำระหมดแล้ว
เออมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไปถึงใจมันได้แล้ว
ใช่ปัญญาญาณ
ฮะ
ใช่ปัญญาญาณ
ปัญญาญาณเนี่ยมันใช้ตอนมักตอนคิดเพื่อให้ถึงผล พอมันถึงผลแล้วมันก็ไม่ได้คิดเพื่อการชำระสิ่งใด เพียงแต่ยามปกติเขาคิดเพื่อให้ใจของเขามีวิหารธรรม คืออยู่ในธรรมมันมีความสุขกว่าใช่ไหมล่ะ พออยู่ข้างนอกกระแสความจริงปั๊บเนี่ยอย่างที่เราไม่ได้อยู่เหนือมันเนี่ย มันมีแต่ทุกข์ อย่างหนึ่งที่พระอรหันต์ท่านยังไม่ละอัตภาพไปนะ คือความทุกข์เข้าถึงสิ่งที่ท่านรู้เนี่ยมันกระจ่างกว่าคนทั่วๆไปหลายร้อยพันเท่านะ ในยามปกติเวลาเจอไอ้นั่นก็ทุกข์ไอ้นี่ก็ทุกข์ไอ้นั่นก็รู้ว่าเป็นความทุกข์จะอยู่ยังไงถ้าไม่ พิจารณาให้อยู่ในวิหารธรรมที่ตัวเองมีจะอยู่ยังไง อย่างเธอเวลาทุกข์เธอก็ยังเอาหาที่พึ่งอื่น บางทีเธอก็ไม่รู้จักทุกข์มันเสียด้วยซ้ำไป เธอก็ว่าเป็นสุข เธอก็สนุกกับเรื่องที่ที่พระอรหันต์บอกทุกข์เหลือเกินแต่เธอโอ้สนุกเหลือเกิน ทั้งชื่นใจดีใจมีความหรรษาเหลือเกินต่างกันแบบเนี้ย เธอมีความหรรษาในช่วงเวลาที่เธอมีความ ไม่มีเรื่องกระทบใจเธอก็สุขของเธอปกติ แต่พระอรหันต์ไม่เป็นอย่างนั้น แต่สบายใจหรือไม่สบายใจก็เห็นอยู่ความจริงว่ามันมีแต่ทุกข์ไม่ได้มีความสุขจริงเลย ไอ้นี่คืออารมณ์คิดนะอารมณ์ก็จะคิดอยู่อย่างนี้ ตลอดเห็นอะไรก็คิดเห็นอะไรก็พิจารณาอยู่อย่างเนี้ยมันไม่เคยมีเรื่องขาดหายไปเลย เพราะว่า เรื่องความทุกข์มันถึงใจของท่านไวมาก มันเห็นเร็วมาก และมันเห็นกระจ่างด้วย เห็นแบบละเอียดถี่ถ้วนอีกต่างหากเสียด้วย มันก็เลยมีแต่เรื่องทุกข์ที่มันห้อมล้อมอยู่ภายในจิตของท่านตลอด นั้นถ้าปกติจะอยู่ด้วยการกระทบกับสิ่งเหล่านี้ที่รู้อยู่แล้วไม่เอา ทำเป็นเครื่อง ให้สบายใจบ้างเลยจะอยู่แบบไหนล่ะ ตายไม่ดีกว่าหรือ งั้นหลวงพ่อท่านจะไม่พูดแล้วว่าเสี้ยววินาทีเดียวท่านก็ไม่อยากมีลมหายใจอยู่ ก็มันเห็นอย่างเงี้ย ต่อให้สบายคนอื่นว่าท่านกำลังหัวเราะสบายแต่สำหรับท่านแล้ว มันมีแต่ทุกข์ มันไม่ได้เป็นความสุขเลย เสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะ ไม่มีความสุขเลย ก็ต้องอาศัยวิหารธรรม ธรรมที่เป็นเครื่องพิจารณา ตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่แหละ คิดให้มันใจมันอยู่ตรงนั้นสบายกว่า มันถึงอยู่ได้ไงคนที่ว่าทำไมพระอยู่ได้พระอรหันต์อยู่ได้มันอยู่ได้เพราะอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามีเรื่อง บีบบังคับจิตใจแล้วว่ามีอกุศลกรรมอะไรมาถึงใจท่านนะ สิ่งนี้ท่านก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย ปล่อยให้เกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับมันไป แต่ถ้าเรา ยังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์เราไม่เราไม่กล้าปล่อยมันนะสิ เพราะว่ามันทำให้ใจเรากำลังใช่ไหมกำลังทุกข์เราก็ต้องพยายามหักล้างด้วยวิธีคิดอย่างนั้นวิธีคิดแบบนี้ใช่ไหมล่ะไอ้นี่แหละก็เรียกว่าเรามีกิจยังต้องทำเป็นแบบนี้ ส่วนพระอรหันต์ท่านจบกิจแล้วคือกิจต้องทำแบบเนี้ย มันไม่ต้องทำ ทำอะไร จะมาว่าจะว่ามีความสุขก็มีความสุขตรงที่ไม่ต้อง คิดอะไรตอนโดนกระทบ แต่ตอนไม่ตายเนี่ย มันต้องคิดตลอด จะสุขไหมล่ะ ไม่มีความสุขหรอก มันอยู่ได้แบบอารมณ์อุเบกขาสังขารอุเบกขาญาณซะมากกว่าแต่เอาความสุขมันไม่ได้เสวย ตัวไม่มีสังขารเลยดีกว่ามั้ง หมดแล้วคำถาม รู้หมดแล้ว ความรู้ครบถ้วนดีแล้ว แต่ยังไม่เอามาใช้เลยไม่รู้จะถามอะไร แต่ว่าเออถ้าเอามาใช้คงมีเรื่องถามเยอะ